เมื่อวันที่ 12 มกราคม 2526 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดแหล่งผลิตน้ำมันสิริกิติ์ อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร สำหรับแหล่งน้ำมันสิริกิติ์ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลลานกระบือ อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร ถือเป็นแหล่งน้ำมันดิบแห่งแรกในประเทศไทย จากข้อมูลการสำรวจหาแหล่งน้ำมันดิบในประเทศไทย เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2464 โดยพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ขณะดำรงพระอิสริยยศ พระเจ้าน้องยาเธอ กรมขุนกำแพงเพชรอัครโยธิน ได้ว่าจ้างนักธรณีวิทยาชาวอเมริกันดำเนินการสำรวจหาแหล่งน้ำมันดิบบริเวณอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ แต่ด้วยวิทยาการทางเทคโนโลยีที่ยังไม่ทันสมัย จึงไม่สามารถดำเนินการเจาะหาน้ำมันดิบได้ ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2505 กรมทรัพยากรธรณีกระทรวงอุตสาหกรรม ได้ประกาศเชิญบริษัทต่างประเทศ ให้ยื่นขอสัมปทานอีกครั้งทำให้บริษัทเชลเป็นผู้ชนะการขอสัมปทานในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยและจังหวัดกำแพงเพชร และส่งต่อให้บริษัทไทยเชล เอ็กซ์พลอเรชั่น แอนด์ โปรดักชั่น จำกัด รับโอนสัมปทานสำรวจต่อ ซึ่งได้ดำเนินการสำรวจโดยใช้วิธีการวัดความเข้มข้นของสนามแม่เหล็กทางอากาศ และธรณีฟิสิกส์โดยละเอียด และพบว่ามีแอ่งของหินที่จะเป็นแหล่งกักเก็บน้ำมันได้ กระทั่งเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2524 จึงได้ทำการทดลองเจาะพิสูจน์จำนวน 2 หลุมได้แก่ หลุมที่ 1 ในตำบลกง อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย ความลึก 3,600 เมตร พบน้ำมันดิบมีอัตราการไหลวันละ 400 บาร์เรล หลุมที่ 2 ในตำบลลานกระบือ อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร ความลึก 1,960 เมตร พบน้ำมันดิบมีอัตราการไหลวันละ 700 ถึง 4,100 บาร์เรล และพบก๊าซธรรมชาติปนออกมากับน้ำมันดิบ ในอัตราส่วนประมาณ 720 ลูกบาศก์ฟุตต่อน้ำมันดิบ 1 บาร์เรล ซึ่งปริมาณในการค้นพบที่ตำบลลานกระบือ มีมากเพียงพอที่จะใช้ในเชิงพาณิชย์ จึงได้เจาะเพิ่มอีก 9 หลุม ซึ่งจากการประเมินชั้นต้นคาดว่ามีน้ำมันดิบอยู่ในโครงสร้างลานกระบือทั้งหมดประมาณ 196 ล้านบาร์เรล ผลจากการค้นพบดังกล่าวถือเป็นประวัติศาสตร์สำคัญในวงการน้ำมันของไทย และยังเป็นช่วงเวลาสำคัญ เนื่องจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีพระชนมายุครบ 50 พรรษา ดังนั้นเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ รัฐบาลในขณะนั้น โดยนายกรัฐมนตรีพลเอกเปรมติณสูลานนท์จึงได้นำความขึ้นกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระนามาภิไธยสิริกิติ์เป็นชื่อแหล่งเจาะสำรวจน้ำมัน